สวัสดีครับเพื่อนๆชาว New Car Easy ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรถ CX8 นะครับรุ่น 2.5 SP นะครับ อันนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,699,000 บาทนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Run Out นะครับ Run Out คือรถที่มีส่วนลด 200,000 บาทนะครับ จะเลือกรับส่วนลด 200,000 บาท หรือจะเลือกรับดอกเบี้ย 0%นานสูงถึง 84 เดือนนะครับ ผ่อนอยู่ที่ 15,321 บาทนะครับ เรามาดูรายละเอียดออปชั่น ฟีเจอร์ต่างๆ ภายในรถรุ่นนี้นะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เราไปชมกันเลยครับ ด้านหน้านะครับ เรามาดูตัวนี้จะมีตัวเรดาร์ cruise control นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดไฟหน้า daytime นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะครับ 194 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 258 นิวตันเมตรนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันและแรงมากๆนะครับ ฝาท้ายนะครับจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ เรามาดูในส่วนผู้โดยสารตอนหน้านะครับ อันนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ระบบ safety จะมีกล้อง 360 องศานะครับ ตัวนี้จะเป็น Cruise Control แบบเรดาร์นะครับ สามารถปรับระยะห่างจากคันหน้าได้ พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ ตะเข็บคู่นะครับ เรามาดูในส่วนของตัวที่เชื่อมต่อนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ หรือ Android Auto นะครับ สามารถเสียบที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะขึ้นที่หน้าจอนะครับ map จะขึ้นที่หน้าจอทั้งหมดให้ความรู้สึกสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายครับ เรามาดูผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ประตูค่อนข้างเปิดกว้างนะครับ ขึ้นลงง่ายนะครับสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ ขึ้นลงสบายมากตัวนี้ แอร์หลังเราก็มีนะครับ เบาะหนังจะเป็นแบบ Nappa นะครับ ให้ความรู้สึกที่นุ่มสบายนั่งไม่เมื่อยนะครับ เรามาดูผู้โดยสารกันนะครับ ตอนหน้า อันนี้จะเป็นแบบเบาะไฟฟ้า จะเป็นคู่หน้านะครับ อันนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าที่ผู้โดยสารตอนหน้าเหมือนกัน ดูลายตะเข็บหนังนะครับ ค่อนข้างที่จะพรีเมียมนะครับหรูหราตามสไตล์ของ Mazda นะครับ การเดินด้ายแล้วก็วัสดุที่ใช้ไม้ค่อนข้างที่จะสวยงามครับ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ อันนี้จะเป็นเบาะสำหรับ 7 ที่นั่งนะครับ อันนี้แอร์สำหรับปรับด้านหลังได้นะครับ แยกจากด้านหน้าเป็น 3 โซนนะครับ เรามาดูการพับเบาะนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเบาะกลางนะครับ ที่สามารถชาร์จพวกโทรศัพท์นะครับ iPad เครื่องใหญ่ ๆ สามารถชาร์จได้นะครับ ไฟเข้าค่อนข้างไวนะครับ เดี๋ยวผมจะพับเบาะให้ดูนะครับ เวลาขึ้นแถวที่ 3 นะครับ นี่ครับ แถวกลางนั่งปกตินะครับ แถวที่ 3 ก็นั่งได้ค่อนข้างที่จะสบายมากนะครับ คนสูง 175เซนติเมตรก็สามารถนั่งได้ครับ หัวไม่ติด แอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ ถึงแม้จะมีแอร์กลางอย่างเดียวนะครับ เรามาดูด้านท้ายนะครับ อันนี้จะเป็น ขนาดพับแถวที่ 3 แล้วยังมีเนื้อที่เก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ดูจากแถวที่ 3 ครับนั่งได้สบายครับ นั่งทุกแถวได้นั่งได้จริงนะครับสำหรับตัว CX8 นะครับต้องมาลองครับ อันนี้เป็นตัวกล่องเก็บของนะครับยางอะไหล่จะอยู่ใต้กล่องเก็บของอีกทีนะครับ มีที่เก็บของค่อนข้างเยอะครับจุใจครับ ครับผมถ้าใครสนใจนะครับ inbox มาหาผมได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ คันนี้คันสุดท้ายนะครับ สีแดงครับ อันนี้ส่วนลด 200,000 บาท หรือรับดอกเบี้ย 0%นานถึง 84 เดือนนะครับ คันสุดท้ายนะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับ ส่งทั่วไทยนะครับ ไปไกลทุกที่นะครับ ทักมาได้ครับ 24 ชั่วโมง ขอบคุณครับ